สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรดวงกมลอัศวมาศจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอเรื่องของภูมิศาสตร์ภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าภูมิศาสตร์นะคะในภูมิภาคนี้นะคะ โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะคะ ระยอง และก็จังหวัดตราดนะคะ เรามีจุดเด่นนะคะในเรื่องของภูมิศาสตร์ และก็สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างนะคะ เราเริ่มกันที่นะคะในเเรื่องของตัวจังหวัดนะคะ ในเขตของภูมิศาสตร์ในภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ยเราจะมองว่าจะอยู่ในเขตของภาคตะวันออกนะคะเฉียงใต้นะคะ ถ้าดูจากภาพนะคะเราจะเห็นว่านะคะจังหวัดมีทั้งหมด เจ็ด จังหวัด ใน เจ็ด จังหวัดนี้นะคะเป็นจังหวัดที่อยู่ในเขตที่มีความน่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในเรื่องของมีทั้งทรัพยากรป่าไม้นะคะทรัพยากรในเรื่องของท้องทะเลนะคะ จะทำให้มีความรู้สึกนะคะสดใสแล้วก็เบิกบานได้นะคะถ้าเรามาเที่ยวภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะคะทีนี้การเดินทางนะคะถ้าเกิดเราอยากจะรู้ในเรื่องภูมิศาสตร์เนี่ยเราก็จะต้องรู้จักการเดินทางนะคะเราก็จะมาถนนหมายเลขสามนะคะถนนหมายเลขสามของเรานะคะก็ก็คือถนนสุขุมวิทนะคะพระพิสารสุขุมวิทเนี่ยนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการนะคะหรือว่าอธิบดีนะคะในเรื่องของการสร้างทางในช่วง การสร้างเส้นทางนะคะไปยังภาคตะวันออก สมัยก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนที่เริ่มตั้งแต่กรุงเทพสู่สมุทรปราการ แต่ว่านะคะ ได้มีการขยายเส้นทางไปถึงจังหวัด จังหวัดตราดนะคะส่งผลทำให้นะคะชื่อถนนเนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อของพระพิสารสุขุมวิทนะคะท่านเป็นใครก็คือท่านเป็น บุตรนะคะของ ท่านเจ้าพญาปั้นสุขุมนะคะเป็นบุตรคนที่สามแล้วก็ไปเรียนที่ แมสซาชูเซตส์นะคะในเรื่องของการสร้างทางนะคะเรียนเรื่องโยธาหลักกิโลเมตรนะคะที่ทุกคนเข้าใจกันนะคะว่าถนนสุขุมวิทเนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่ามันจะเริ่มที่ บริเวณของถนน เส้นหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่ที่ถนนเพลินจิตแต่เราเริ่มจากนะคะหลักกิโลเมตรที่หนึ่งนะคะถ้าทุกคนไปลองมองหานะคะว่าเราจะไปหาหลักกิโลเมตรที่หนึ่งได้ที่ไหนนะคะรู้จักโรงเรียนสตรีวิทย์ใช่ไหมคะตรงข้ามกับสตรีวิทย์นะคะถนนเส้นนั้นอยู่ในเขตของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเราจะเจอหลักกิโลเมตรที่หนึ่งที่เริ่มตั้งแต่ เส้นทางหลักหรือเส้นทางสายประธานนะคะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามนะคะคือถนนสุขุมวิทและหมายเลขสี่ส่วนหมายเลขสองนั้นนะคะเราจะเริ่มตั้งแต่จังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งแตกต่างออกไปทีนี้มาที่เส้นทางของเราไปภาคตะวันออกนะคะเราจะเดินทางครั้งแรกสุขุมวิทเนี่ยจะไปถึงที่แหลมงอบของจังหวัดตากแต่ตอนหลังตอนหลังเนี่ยเราขยายเส้นทางมาจนถึงแหลมสารพัดพิษนะคะอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะรวมระยะระยะทางเนี่ยถึง สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะอ่า ทีนี้ทำให้เราเห็นว่าปลายทางของจังหวัดตราดของเรานะคะหรือว่าเส้นทางหมายเลขสามนะคะที่เป็นสายประธานเนี่ยนะคะจะไปสิ้นสุดที่บ้านหาดเล็กนะคะอันเราเรียกได้ว่านะคะเป็นเส้นทางที่แคบที่สุดในประเทศไทยบางคนเนี่ยสนใจมากเลยว่าจุดสีแดงๆในภาพนะคะ PowerPoint ที่ครูแนะนำมาเนี่ยนะคะก็คือเป็นลักษณะของพื้นที่แคบยาวมากทำไมเป็นเช่นนั้นนะคะถ้าเรารู้ภูมิศาสตร์เราจะเข้าใจทันทีเลยค่ะว่าเส้นทางนี้นะคะมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์เกี่ยวข้องกันอยู่นะคะประวัติศาสตร์ก็คือกรณีนะคะเกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ประเทศไทยส่วนเรื่องของภูมิศาสตร์ก็คือตรงนี้นะคะเป็นแนวของภูเขานะคะลูกหนึ่งก็คือทิวเขาบรรทัดนะคะลักษณะของทิวเขาบรรทัดเนี่ยเป็นลักษณะของหินทรายส่งผลทำให้เ, เกิดสันขึ้นมาตรงกลางเป็นแนวยาวเป็นแนวเรียบนะคะสภาพจึงต้องมีการ ในธรรมชาติเนี่ยเราเรียกว่า watershed dividing นะคะก็คือการแบ่งสันปันน้ำนะคะทำให้ถนนในบริเวณนะคะ ที่จะไปหาดเล็กนะคะหรือว่าแหลมสารพัดพิษตรงบริเวณนี้นะคะมีลักษณะแคบแล้วก็ยาวนะคะยาวนะคะจะหลดถึงที่นี่นะคะอ่าทีนี้นะคะเ, เรื่องราวของการเดินทางไปสู่ภาคตะวันออกเนี่ยเรายังพบว่านะคะเรื่องราวนี้นะคะถ้าเกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์แล้วมันจะหลีกหนีในเรื่องของประวัติศาสตร์ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเราพบว่ามีการตั้งถิ่นฐานแล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานถ้าใครรู้จักบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีหรือว่าในเขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะเราควรจะรู้จักในเขตภาคตะวันออกที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นไฮไลท์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเขตของ ทะเลติดทะเลนะคะแต่ว่า แหล่งโบราณคดีแห่งนี้เป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะชื่อว่าแหล่งโบราณโคกพนมดีแล้วก็เป็นจุดเชิดหน้าชูตาของภาคตะวันออกอย่างมากนะคะอันเนื่องจากจังหวัดชลบุรีในบริเวณนี้มี โคกเนินขนาดใหญ่นะคะจึงได้ชื่อว่าเป็นโคกพนมดีและเจอหลักฐานเกี่ยวกับมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะคะที่มีการตกแต่งนะคะอย่างเช่นเอามาภาพมาให้ดูเนี่ยนะคะก็คือมีการค้นพบนะคะนักโบราณคดีค้นพบแล้วก็มีการขุดค้นเนี่ยนะคะใช้ระยะเวลาเนี่ยนะคะยาวนานมากเลยเพราะว่ามันมีหลักฐานนะคะเกี่ยวกับชุมชนนะคะเกษตรกรรมอยู่อาศัยแล้วก็มีการตกแต่งนะคะ ผู้ที่วายชนหรือผู้ที่เสียชีวิตหรือแม้กระทั่งในภาพเนี่ยเราพบว่านะคะมีสตรีท่านหนึ่งนะคะในอดีตนะคะมีอายุกว่า สี่พัน ปีเนี่ยนะคะท่านได้ตกแต่งด้วย เครื่องประดับนะคะที่ทำจากเปลือกหอยนะคะมือเสือนะคะแล้วก็เป็นลูกปัดเนี่ยถึงแสนเม็ดนะคะชาวต่างชาติที่มาขุดครั้งนั้นนะคะจึงตั้งชื่อเธอว่านะคะ Princess of โคกพนมดีนะคะอ่าซึ่งนะคะมีหลักฐานเยอะแยะที่น่าสนใจนะคะลองไปติดตามในเรื่องของประวัติศาสตร์ได้นะคะว่าชุมชนนี้เขาอยู่อาศัยยังไงมีคำว่าข้าวแล้วก็ปลา การกินข้าวกินปลาก่อนในยุคของประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะคะอันนี้คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ทีนี้นะคะสภาพนะคะของการตั้งถิ่นฐานนะคะมันก็เกี่ยวข้องกับลักษณะภูมิศาสตร์ที่เราจะต้องเข้าใจนะคะว่าทำไมภาคตะวันออกนะคะหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงใต้ในบริเวณนี้เนี่ยนะคะมันเป็นพื้นที่ที่มันแยกจากภาคกลางยังไงหนึ่งนะคะการแยกจากภาคกลางก็คือแยกด้วยลักษณะภูมิศาสตร์หรือภูมิประเทศนะคะสองแยกจากลักษณะธรณีวิทยาสามแยกจากพืชพันธุ์นะคะและสี่แยกจากภูมิอากาศนะคะส่งผลทำให้มีเกณฑ์การแบ่งนะคะภูมิภาคออกไปนะคะทีนี้เรามาเข้าใจนะคะในสภาพภูมิประเทศและทางธรณีอย่างง่ายๆนะคะโดยเฉพาะในเขตภาค ภาคตะวันออกนะคะที่เราพบว่าทางเขตภาคเหนือนะคะของภูมิภาคนะคะถ้าเกิดไฮไลท์ไว้นะคะก็จะเห็นว่าซีกด้านบนของภาคตะวันออกเนี่ยนะคะจะเป็นทิวเขาทางภาคเหนือนะคะทิวเขาที่สำคัญมีหลายลูกนะคะอยากจะให้สนใจนะคะทิวเขาที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำบางปะกงนะคะก็คือทิวเขาสันกำแพงนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ไหลลงมาสู่สามจังหวัดของเราก็คือจังหวัดจันทบุรีระยองแล้วก็จังหวัดตราดแต่ว่ามีอิทธิพลต่อ เขตภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกทางตอนเหนือเรามากนะคะอีกอันนึงคือลอนลูกลอนลูกฟูกนะคะแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำเขตทางตอนเหนือนะคะแต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับจันทบุรีระยองและก็ตราดก็คือทิวเขาในเขตตอนกลางนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปถึงทีละอย่างกันนะคะแล้วก็เขตที่ราบลูกฟูกและที่ราบลุ่มแม่น้ำภาค ตอนกลางนะคะอันนี้ก็จะมีผลต่อพื้นที่ของพวกเราและก็ที่สำคัญมากแล้วก็ขาย การท่องเที่ยวได้ดีมากเลยก็คือหมู่เกาะนะคะชายฝั่งทะเลนะคะลักษณะทางธรณีวิทยาที่ส่งผลทำให้พื้นที่นี้นะคะโดดเด่นขึ้นมาก็คือนะคะในเขตภาคตะวันออกนะคะ เราจะมีพื้นที่ที่มีหินแกรนิตนะคะหรือว่าหินอัคนีนะคะแล้วก็หินแปรหินไนส์นะคะหรือหินชีสเนี่ยเป็นบริเวณกว้างนะคะแล้วก็บางส่วนของภาคเราเนี่ยนะคะเรายังพบ หินปูนแล้วก็หินทรายนะคะรวมทั้งหินบะซอลต์สิ่งพวกนี้มันบอกอะไรก็คือความหลากหลายของพื้นที่ส่งผลทำให้เรามีทรัพยากรที่โดดเด่นนะคะอย่างเช่นเราเจอหินอัคนีเราจะเจออะไรบ้างเราจะเจอพวกบะซอลต์นะคะบะซอลต์พวกนี้จะส่งผลให้เราเจอหลักฐานอย่างเช่น extrusive igneous rock นะคะคืออะไรก็คือ ลักษณะของแมกมาที่ขึ้นมานะคะแล้วก็ส่งผลทำให้เกิดเป็นลาวาแล้วก็เย็นตัวขึ้นในชั้นทางธรณีในเขตภาคตะวันออกส่งผลทำให้เราเจออัญมณีค่ะโดยเฉพาะราชาแห่งอัญมณีอย่างเช่นที่มีชื่อเสียงมากในเขตภาคตะวันออกนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดก็คือ รูบี้นะคะหรือว่าพลอยสีชมพูนะคะหรือว่าทับทิมนั่นเองนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นราชาแห่งอัญมณีเพราะว่ามีความแข็งถึงเก้านะคะถ้าไม่นับว่าเพชรมีความแข็งที่สุดคือสิบนะคะเราไปเที่ยวกันนะคะว่าในเทือกเขานะคะอย่างเช่นทางตอนเหนือนะคะครูเอาตัวอย่างเทือกเขามาให้ดูก็คือที่เป็นต้นน้ำของบางปะกงชื่อบางปะกงก็มีเยอะนะคะก็มีหลายที่นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านเช่น ไหลสู่นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะไหลสู่จังหวัดปราจีนก็เป็นชื่อนั้นนะคะแต่สุดท้ายลงไปนะคะเราเรียกว่าแม่น้ำบางปะกงที่ลงไปสู่อ่าวไทยนะคะแต่ในเขตของตอนกลางของภูมิภาคเนี่ยแหละค่ะนะคะเป็นเทือกเขานะคะสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดของเราก็คือเทือกเขาเขียวนะคะในเขตของจังหวัดชลบุรีนะคะเทือกเขาตะวันออกของจังหวัดระยองนะคะและก็ในเขตของระยองเนี่ยเรายังมีเขาชะเมาในจันทบุรีเรามี เขาจันทบุรีสะบาบและก็บรรทัดนะคะทำให้เราได้เห็นความหลากหลายของทรัพยากรในเรื่องของลักษณะของหินและก็ภูมิประเทศที่โดดเด่นนะคะอ่าถ้าเราจะไปนะคะ ดูในเขตที่เป็น หินปูนนะคะเราไปเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวที่จังหวัดระยองเดี๋ยวนี้มีแหล่งใหม่ๆเยอะนะคะเป็นแหล่งเกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะคะเรื่องของน้ำตกนะคะที่เรามีชื่อเสียงมานานอย่างเช่นน้ำตกเขาชะเมานะคะเขาชะเมานี่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจังหวัดระยองนะคะส่วนวัดที่ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะก็คือมันจะมีวัดอีกวัดหนึ่งนะคะที่เป็นเอ่อเหมือนกับอันซีนนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มรู้จักแล้วก็สนใจของนักท่องเที่ยวก็คือวัดถ้ำเขาประทุนนะคะที่ว่าเราจะล่องเรือเข้าไปใต้นะคะพื้นที่ของถ้ำเขาประทุนนี้นะคะแล้วก็ไอ้ความอันซีนนี้นะคะมันบอกลักษณะภูมิศาสตร์ยังไงก็คือว่าสภาพพื้นที่นี้เป็นลักษณะแบบ karst topography นะคะซึ่งมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะแล้วก็มีลักษณะพื้นที่เนี่ยนะคะน้ำโดยเฉพาะน้ำใต้ดินส่งผลทำให้เกิดถ้ำนะคะโถงถ้ำแล้วก็ภูมิศาสตร์เนี่ยนะคะมันมีลักษณะของเป็นหินแคลไซต์แคลเซียมนะคะส่งผลทำให้นะคะ ความหลากหลายของพื้นที่กลายเป็นลักษณะของ สัมพันธ์กับหินปูนแล้วก็กรดนะคะที่ก่อให้เกิดคาร์บอลิกและก็ทำให้เกิดโถงถ้ำต่างๆนะคะอ่าทีนี้ถ้าเราจะไปเที่ยวนะคะในเรื่องของ ภูเขานะคะที่อยู่ในเขตของภาคตะวันออก ที่สูงที่สุดนะคะในเขตของภาคตะวันออกอยู่ในเขตตอนกลางก็คือ เขาสอยดาวนะคะเขาสอยดาวนะคะก็จะมีอุทยานแห่งชาติเขาสอยดาวแล้วก็มีน้ำตกเขาสอยดาวที่เลื่องชื่อมากนะคะในเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามนะคะน้ำตกลดหลั่นหลายชั้นนะคะและในเขตนี้เนี่ยเป็นเขตของหินบะซอลนะคะหรือว่าหินอัคนีภูของภูสอยดาวเนี่ยจะแบ่งเป็นภูสอยดาวเหนือและก็ภูสอยดาวใต้นะคะภูสอยดาวใต้เนี่ยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากนะคะดูนะคะก็คือนะคะ ผาหินกูบนะคะซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นธรณีวิทยาแบบหินอัคนีนะคะในผาหินกูบนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตของเขาสอยดาวใต้นะคะอ่านอกจากนี้นะคะเเขาสะบาบนะคะเรายังได้เห็นนะคะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งทางประวัติศาสตร์นะคะเกี่ยวกับ น้ำตกพิ้วนะคะที่ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีนะคะในอดีตเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนที่แล้วนะคะแล้วก็มีที่ระลึกแห่งความรักนะคะแล้วก็ความหลังของในหลวงรัชกาลที่ห้านะคะและสมเด็จพระนางเจ้า สุนันทากุมารีรัตน์นะคะก็มีการบรรจุนะคะ กระดูกนะคะหรือว่าพระสรีรังคารของพระองค์เอาไว้ที่นี่นะคะนอกจากนี้คำว่าน้ำตกพริ้วนะคะมาจากต้นไม้ชนิดหนึ่งก็คือเป็นต้นไม้ที่มันมีลักษณะเป็นแบบกิ่งก้านสาขานะคะในภาพครูเอามาให้ดูแล้วก็คือ ต้นพริ้วนะคะนอกจากนี้นะคะน้ำตกที่นี่นะคะถ้าใครไปเล่นก็คงจะจักจี้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราเจอเจออะไรคะเราเจอปลาพวงหินนะคะหรือว่าปลาพลวงปลาพวงนี้อาจจะไปเจอที่ถ้ำทานลอดที่แม่ฮ่องสอนหรือในเขตของจังหวัด จันทบุรีนะคะอย่างเช่นน้ำตกลำคลองนาลายนะคะแล้วก็น้ำตกพลิ้วนะคะปลาพวกนี้อย่าเผลอจับเข้าไปกินนะคะเพราะว่าเขาจะสะสมพืชนะคะที่เขากินเมล็ดเข้าไปแล้วก็สะสมพิษเข้าไปอยู่ในร่างกายนะคะทำให้คนในแถบ จังหวัดจันทบุรีหรือว่าในเขตพื้นที่ที่มันมีปลาพวกนี้อยู่เนี่ยก็จะบอกว่าปลาพวกนี้เป็นปลาเจ้านะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็มาเขานิยมอยู่กันเป็นฝูงด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะลักษณะหินอัคนีนะคะที่น่าสนใจนะคะอันนี้เป็นประเพณีเลยแล้วก็กำลังจัดอยู่ด้วยนะคะขนาดในนี้นะคะในช่วงปีล่าสุดนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีการจัดขึ้นก็ประมาณ หกสิบ วันในการขึ้นเขาคิชกูฏนะคะลักษณะทางธรณีสันฐานของเขาคิชกูฏเนี่ยนะคะก็เป็นลักษณะของหินอัคนีนะคะที่มันโดดเด่นเป็นสง่าขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องของการสักการะและก็เคารพอันเป็นภูมิปัญญาของคนภาคตะวันออกนะคะรวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแม้กระทั่งประเทศไทยเราด้วยนะคะเมื่อมีหินอัคนีมีหินบะซอลต์นะคะพื้นที่เหล่านี้แน่นอนนะคะเราจะเจอนะคะสายแร่นะคะสายแร่ที่น่าสนใจมากนะคะก็คือโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือก่อนหน้าไปเล็กน้อยเนี่ยเราพบว่ามีการค้นพบทับทิมสยามที่ได้เกริ่นนำไว้แล้วว่านี่คือราชาแห่งอัญมณีโดยเฉพาะพลอยนะคะมีความแข็งเนี่ยถ้าเกิดใครรู้นะคะก็คือคอรันดัมนะคะสูสีกับแซฟไฟร์นะคะแต่ว่าเราอ่อนด้อยกว่าเพชรนิดนึงนะคะเราพบว่าเป็นกระแสมากโดยเฉพาะในจังหวัดจันทบุรีก็ดีและจังหวัดตราดนะคะพลอยของเราขึ้นชื่ออันดับหนึ่งหรือว่าอันดับต้นๆของโลกทีเดียวนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะเรานึกว่าของเราหมดไปแล้วนะคะก็การทำเหมืองพลอยก็ยังคงมีอยู่ยังหาได้ในเขตของจังหวัดตราดอยู่แต่ว่าที่ตื่นเต้นที่สุดเมื่อประมาณปีถึงสองปีที่ผ่านมาเราพบ ทับทิมสยามขึ้นมาแล้วก็มี ขนาดนะคะของ กะรัตเนี่ยถึง หกจุดสองห้า กะรัตนะคะตื่นเต้นตกใจมากเพราะว่าคิดว่ามันจะไม่มีแล้วนะคะอันนี้มาจากสายแร่โดยเฉพาะเลยนะคะอ่าเราไปเที่ยวที่ราบลุ่มและก็แม่น้ำสำคัญของภูมิภาคภาคตะวันออกกันนะคะเรามีแม่น้ำบางปะกงนะคะที่เป็นสายหลักอย่างที่มาจากเทือกเขาสันกำแพงแล้วใช่ไหมคะ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังอยู่ในเขตของลุ่มทะเลสาบเขมรก็คือโตเลสาบนะคะบางปะกงขึ้นชื่อใครจะไปคิดนะคะว่าลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยมีปลาโทษมีกุ้งนะคะกุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำเนี่ยมีเยอะมากและปัจจุบันยังตกได้อยู่ด้วยและนอกจากนี้นะคะเมื่อประมาณต้นปีนะคะประมาณเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่น่าตื่นเต้นอีกอันหนึ่งเราเจอระดับน้ำทะเลหนุนขึ้นมาเราเจอแพลงก์ตอนที่มันออกแสงนะคะเรืองแสงแบบนี้ที่แม่น้ำบางปะกงอันนี้ น่าตกใจนะคะและนอกจากนี้นะคะในเขตของภาคตะวันออกยังมีแม่น้ำปราจีนบุรีแม่น้ำระยองแม่น้ำประแสนะคะเป็นแม่น้ำประวัติศาสตร์ด้วยนะแล้วก็แม่น้ำจันทบุรีนะคะอองรีมูโรเคยเดินทางมานะคะในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่นะคะจากฝรั่งเศสเลยนะแล้วก็นอกจากนี้นะคะแม่น้ำเวนหรือแม่น้ำเวรุนะคะคนท้องถิ่นบางคนอ่านแม่น้ำเวนบางคนนะคะหลักฐานเนี่ยนะคะในในแผนที่จะเขียนคำว่าเวรุนะคะก็แล้วแต่และอีกอันนึงก็คือแม่น้ำตราดนะคะแม่น้ำพวกนี้นะคะส่งผลทำให้พื้นที่บางส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มนะคะจนทำให้มีลักษณะของออกซ์โบเลกบางช่วงนะคะก็คือเป็นทะเลสาบรูปแอกวัวนะคะเพราะว่าพื้นที่เขาราบเรียบนะคะอ่าเราไปพาไปดูว่าชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำถ้าเป็นโบราณโบราณอันนี้เป็นภาพโบราณนะคะเทียบกับของจริงอันนี้คือริมแม่น้ำจันทบูรณ์ปัจจุบันเลื่องชื่อมากในเรื่องของตลาดนะคะชุมชนริมแม่น้ำจันทบูรณ์หรือฟื้นมีการวาดภาพนะคะแล้วก็ไปถ่ายเป็นลักษณะของ street art อะไรต่างๆนะคะอ่าหรือนะคะเอ๊ะบางคนนี่เที่ยวภาคตะวันออกจะไม่ค่อยนึกถึงนะคะพวกปากน้ำพวกป่าชายเลนเปลี่ยนใหม่นะคะเราเที่ยวทั้งทะเลและเที่ยวทั้งน้ำตกรวมทั้งเที่ยวป่านะคะที่เป็นป่าชายเลนนะคะเราจะพบว่าอย่างเช่นตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี้นะคะก็คือ ป่าชายเลนบ้านท่าระแนะนะคะอยู่ในเขตของปากแม่น้ำนะคะตราดและดูปากแม่น้ำตราดนะคะอลังการงานสร้างนะคะปากแม่น้ำกว้างมากเหมาะสมกันเพราะว่าในเขตของอำเภอคลองใหญ่เขามีคลองขนาดใหญ่อยู่นะคะเรามีที่เที่ยวหลายพื้นที่นะคะหรือนะคะในเขตของจังหวัดตราดนะคะเขาสมิงมีการแนะนำว่าล่องแพกินปูนะคะดูคลองสังขนานนะคะแม่น้ำเวลุนะคะกับแพนะคะของบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากแล้วก็ชมเหยี่ยวนะคะล่าสัตว์ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเห็นป่าชายเลนนะคะที่เหมือนกับทุ่งทองนะคะหรือว่าเหมือนกับเอ่ออะไรล่ะ แสงทองเลยนะคะเราต้องไปที่นี่ค่ะ ทุ่งโปร่งทองนะคะมีต้นโปร่งทองขึ้นนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในไม้นะคะที่มันอยู่ในเขตของกลุ่มเบิกนำของพวก ป่าชายเลนนะคะป่าชายเลนมีอะไรบ้างตะบันตะบูนนะคะ แสมโกงกางนะคะนี่จังหวัดระยองเราก็มีเส้นทางเดินทางธรรมชาติที่ทุ่งโปร่งทองนะคะหรือนะคะเอ๊ะเราอยากจะรู้ว่าฝั่งทะเลในตะวันออกเป็นยังไงนะคะอ่าเราแบ่งได้อย่างนี้ค่ะฉะเชิงเทรานะคะถ้าเกิดเราอยากจะไปนมัสการนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะชายฝั่งทะเลทางด้านนี้จะหันสู่ทิศตะวันตกนะคะแต่ว่าพื้นที่ของฉะเชิงเทรานี้นะคะจะเป็นป่าชายเลนที่แบบเป็นทะเลโคลนนิดนึงเพราะใกล้กับกรุงเทพด้วยส่วนทางด้านตะวันออกที่มีหาดทรายสีขาวนะคะแล้วก็บริสุทธิ์มากอันเนื่องมาจาก หินต้นกำเนิดนะคะที่ผุกร่อนลงมาเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่มันเป็นหินอัคนีนะคะส่งผลทำให้ทรายของชลบุรีระยองแล้วก็จังหวัดตราดเนี่ยขาวมากนะคะทำให้นะคะถ้าเรามองนะคะหรือว่าเวลาไปเล่นน้ำทะเลเนี่ยนะคะเราจะรู้ว่า บริเวณนี้เราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพราะว่าหันทางด้านทิศตะวันออกนะคะถ้าเราไปดูพื้นที่นะคะทีนี้นะคะในเขตจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะคะระยองจันทร์ตราดของเราเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำนะคะว่าเราจะไปศึกษาทรัพยากรธรรมชาติหรือป่าชายเลนได้ดีอย่างเช่นนะคะ ของโครงการพระราชดำรินะคะศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันนี้เขาทำมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วป่าที่เห็นนะคะ บางทีเนี่ยนะคะเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ปลูกป่าชายเลนขึ้นแต่ปัจจุบันนะคะทำให้ป่านี้เนี่ยมีความ ครึ้มขึ้นมามากหรือว่ารกชัดขึ้นมามากอันเนื่องมาจากนะคะพื้นที่ตรงบริเวณนี้น่าสนใจมากเพราะในอดีตเนี่ยนะคะป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์มากในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็มีหมูดุดค่ะชาวบ้านบางที่เนี่ยขยับไปเนี่ยเขาบอกว่ามีหมูดุดอยู่นะคะหมูดุดคืออะไรก็คือปลาพยูนนะคะแล้วก็ที่น่าสงสารนิดนึงนะคะขอนิดนึงก็คือโลมานะคะ Oasis Sea World นะคะตอนนี้สองคนเธอก็มาโชว์ให้กับคนนักท่องเที่ยวดูจังไปจังหวัดจันทบุรีไปดูโลมาสีชมพูนะคะที่เป็นโลมาโชว์ได้นะคะต่ออายุหรือว่าต่อความหายใจได้หรือนะคะในเขตห้าม รักษาพันธุ์ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบนนะคะอำเภอท่าใหม่เราพบว่ามีหินทรายนะคะอ้าไปเที่ยวหินทรายที่เป็นพื้นที่ที่เป็นหินทรายสีชมพูนะคะเป็นหินทรายที่มันมีสนิมเหล็กอยู่เยอะส่งผลทำให้พื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีหลักฐานที่ที่น่าสนใจเยอะเลยหรือนะคะถ้าไปโบราณหน่อยนะคะแหลมสิงห์ที่ ชาวจีนโบราณนะคะมีการจดบันทึกว่าเข้ามาสู่เมืองลังยะสิวจะต้องผ่านแหลมสิงห์แหลมสิงห์ก็คือเขามโนว่านะคะหินก้อนนี้นะคะมีลักษณะเหมือนกับสิงห์หรือแม้กระทั่งตอนที่ฝรั่งเศสมาบอกว่าเป็นเป้าบินนะคะฝรั่งเศสยิงหินตรงนี้นะคะในช่วงของ การเดินทางของจักรวรรดินิยมในช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะคะเส้นทางของจันทบุรีเนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะคะมีเจดีย์กลางน้ำนะคะบ้านหัวแหลมอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหรือนะคะภาพ เกาะในภาคตะวันออกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เกาะคุณเลือกเอาไปเลยว่าคุณจะไปเที่ยวเกาะไหนถ้าเกาะใหญ่ที่สุดนะคะรองจากภูเก็ตก็คือเกาะช้างนะคะเกาะช้างเป็นเกาะที่มีทัศนียภาพและก็ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรเยอะหรือจะเลือกไปเกาะกระดาษนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าออกโฉนดให้นะคะรวมทั้งมีน้องกวางวิ่งเหยาะๆอยู่เป็นร้อยปีนะคะหรือถ้าเกิดจะไปเที่ยวนะคะในลักษณะแบบอารมณ์มัลดีฟนะคะเราก็ไปเที่ยวเกาะจิกได้เกาะกูดก็มีนะคะและสุดท้ายนะคะอยากจะแนะนำสุดท้ายว่าผลไม้ที่เลื่องชื่อนะคะของเรามีทั้งราชาและราชินีทั้งทุเรียนและมังคุดนะคะและนอกจากนี้ยังมีเงาะยังมีสละนะคะหลายพันนะคะที่ทำให้เรานะคะมีความรู้สึกอิ่มเอมจิตใจนะคะได้มาเยือนลักษณะนะคะที่ต่างๆนะคะทั้งทางธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นป่านะคะน้ำตกภูเขานะคะท้องทะเลเกาะต่างๆในเขตภาคตะวันออกมีของให้ทุกคนเลือกสรรแล้วก็ นำกลับไปนะคะเฝ้าฝันและกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับที่วันนี้ก็จะให้ได้เรียนรู้นะคะว่าธรรมชาติของภาคตะวันออกมีมากมายจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ